กลุ่มต่อมาที่มีลักษณะคล้ายกันเช่นกันและหนูๆก็มักจะจำผิดก็คืออีเห็ดนั่นเองหนูลองคิดสิครับว่าพืชกับสัตว์ต่างกันยังไงคิดได้ง่ายพี่กับผักบุ้งต่างกันยังไง มันต่างกันเยอะเนาะเออ
อยากเจอกันบ่อยๆ ติวสนุกได้สาระและความรู้ search เลย MU TUTOR อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งตรงนี้นะครับ ไลค์และแชร์ให้เราด้วยเนาะ
ชีวิตพืช พืชพืชภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก plant ถูกไหมภาษาอังกฤษของพืชคือ plant นะครับทีนี้ก่อนที่จะไปเรียนพืชได้เนี่ยหลายคนเนี่ยก็คิดว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ครับจะมีแค่พืชกับสัตว์ไม่จริงถูกไหมเรายังมีอีกหลายกลุ่มกลุ่มจุลินทรีย์กลุ่มแบคทีเรียนะครับกลุ่มอื่นๆอีกแต่ว่าทุกคนก็จะมีความสงสัยสิ่งมีชีวิตบางอย่างเฮ้ยมันเป็นพืชหรือเปล่านะครับพี่ยกตัวอย่างสองชนิดด้วยกันตัวอย่างแรกที่พี่จะยกก็คือสาหร่าย ซีริโกะเถ้าแก่น้อยเป็นพืชไหมลูกไม่เป็น สาหร่ายก็คือจัดแยกกลุ่มสิ่งมีชีวิตของสาหร่ายออกไปเลย ถามว่าลักษณะคล้ายพืชไหมโอเคใช่ครับลักษณะมันคล้ายกับพืชคล้ายมากๆด้วยแต่เป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตคนละชนิดเพราะฉะนั้นสาหร่ายไม่ใช่พืช กลุ่มต่อมาที่มีลักษณะคล้ายกันเช่นกันและหนูๆก็มักจะจำผิดก็คืออีเห็ดนั่นเองเห็ดเป็นพืชไหมลูก เห็ดไม่ใช่พืชครับเห็ดกับสาหร่ายเนี่ยสาหร่ายมีความคล้ายกับพืชมากกว่าอีกนะไม่มีใครปลูกเห็ดพี่เชื่อว่าต้องมีคนเคยเรียนการเพาะเห็ดเนอะหรอคือไม่ใช่เห็ดไม่ใช่พืชแน่นอนหนึ่งคือเห็ดไม่มีสีเขียว สองคือเห็ดไม่ต้องสังเคราะห์ด้วยแสงไม่มีใครปลูกเห็ดแล้วก็แบบบรรลุมาตุ้มใส่แสงให้เห็ดไม่มีนั่นถามว่าเอ๊ะแล้วใครจะเป็นพืชล่ะ เวลาเรียนก็เรียนพืชคู่กับสัตว์ถูกไหมเดี๋ยวพี่มีชีวิตพืชวันนี้ก็ต้องเรียนชีวิตสัตว์ แต่ความ รู้สึกที่พี่อยากจะถามเราก็คือว่าความแตกต่างระหว่างพืช และสัตว์ ความแตกต่างระหว่างพืชและสัตว์ลองคิดสิครับว่าพืชกับสัตว์ต่างกันยังไงคิดได้ง่ายพี่กับผักบุ้งต่างกันยังไง มันต่างกันเยอะเนาะเออข้อที่หนึ่งเลยความแตกต่างก็คือว่าพืชเคลื่อนที่ไม่ได้ ไม่มีนะครับต้นมะม่วงอยู่กลางแดดบอกว่าวันนี้ร้อนจังเลยฉันขอมาอยู่ใต้ถุนบ้านด้วยนะมันทำไม่ได้ครับเพราะพืชเคลื่อนที่ไม่ได้แต่พืชเคลื่อนไหวได้ เคยเห็นต้นไมยราบไหมที่เอามือไปจับปุ๊บแล้วใบมันก็หุบนั่นแหละอันนั้นเรียกว่าการเคลื่อนไหวส่วนอย่างที่สองคือสัตว์ต้องเคลื่อนที่ได้ วงเล็บไปนิดนึงคือช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิต จริงๆแล้วถามว่าสัตว์เคลื่อนที่ได้ไหมคือเป็นพี่พี่ก็เคลื่อนที่ได้อยู่แล้วนึกออกปะ เคลื่อนที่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 มันได้อยู่แล้วไงนึกออกปะสิ่งมีชีวิตบางอย่างเคลื่อนที่ไม่ได้ที่เป็นสัตว์ รู้จักฟองน้ำไหมสปองนะครับ สปองเคยเห็นฟองน้ำไหมแต่ฟองน้ำมันไม่ได้น่ารักแบบฟองน้ำในตัวการ์ตูนนะนะครับฟองน้ำในลักษณะเนี้ยฟองน้ำเป็นสัตว์นะครับฟองน้ำปะการังพวกนี้จัดเป็นสัตว์นะลูกนะนี่คือหลักๆโอเคนะครับทีนี้ พอเราจะมาดูเรื่องพืชเราก็จะมาดูการลำเลียงสารในพืชกันบ้างการลำเลียงสารในพืชคือการลำเลียงอะไรนั่นเองครับ ลำเลียงน้ำถูกไหมต้องเป็นการลำเลียงน้ำแร่ธาตุนะครับแล้วก็แร่ธาตุนะครับแล้วก็อาหาร ทั้งหลายที่พืชมีการผลิตขึ้นในพืชเองก็จะมีท่อลำเลียงอยู่สองชนิดด้วยกัน ท่อลำเลียงของพืชทั้งสองชนิดนะครับคือท่อไซเลมและท่อโฟลเอม สองท่อนี้เป็นท่อลำเลียงสารสำคัญของพืช มีอยู่แค่สองท่อสองท่อนี้มีความต่างกันครับไซเลมเนี่ยจะเอาไว้ลำเลียง น้ำและแร่ธาตุ นะครับซึ่งน้ำและแร่ธาตุจะดูดซึมผ่านขนรากที่เรียกว่า root hair คือบริเวณรากเนี่ยสมมตินี่คือราก ก็จะมีขนขนออกมาอย่างเงี้ยครับไอ้ส่วนขนขนเนี่ยแหละที่ยื่นออกมาเนี่ยเป็นตัวดูดน้ำ เป็นตัวดูดน้ำและแร่ธาตุ นะครับความสำคัญของไซเลมจึงสำคัญมากๆเป็นตัวลำเลียงน้ำและแร่ธาตุส่วนโฟลเอมโฟลเอมจะทำหน้าที่ในการลำเลียงอาหารของพืช คำถาม อาหารของพืชคืออะไรแกงส้มไหมไม่ใช่พืชคงไม่กินอะไรแบบนี้ถูกไหมครับอาหารของพืชเนี่ยนะครับอยู่ในรูปของน้ำตาลครับ น้ำตาลที่ได้จากการกระบวนการในการสังเคราะห์ด้วยแสงไงน้ำตาลที่ได้จากกระบวนการในการสังเคราะห์ด้วยแสงคือน้ำตาลอะไรกลูโคสครับ นะครับเป็นน้ำตาลกลูโคสแต่เวลาพืชจะทำการลำเลียง สร้างเสร็จสร้างที่ไหนสร้างทุกส่วนที่มีสีเขียว คือทุกส่วนของพืชที่มีสีเขียวสามารถสร้างอาหารได้หมดท่านไม่จำเป็นต้องเป็นใบ สังเคราะห์ได้อะไรสังเคราะห์ได้น้ำตาลกลูโคสแต่เวลามันจะส่งลำเลียงไปเลี้ยงส่วนอื่นๆเนี่ยมันจะลำเลียงในรูปของอีกน้ำตาลหนึ่งเราเรียกว่าน้ำตาลซูโครส ซูโครสคือน้ำตาลอะไรนั่นเองลูก น้ำตาลทรายน้ำตาลที่เรากินทุกวันนี้น้ำตาลทรายคือน้ำตาลซูโครสเมื่อมีการลำเลียงพืชจะมีการเอาน้ำตาลส่วนเกินหรือว่าที่สร้างอาหารเกินขึ้นมาเนี่ยนะครับไปเก็บสะสมการเก็บสะสมเนี่ยจะเก็บสะสมในรูปของแป้งครับสร้างได้น้ำตาลกลูโคส เวลาจะลำเลียงลำเลียงด้วยน้ำตาลซูโครสและเวลาจะเก็บจะเก็บด้วยแป้ง และทิศทางการลำเลียงของโฟลเอมจะต่างกับไซเลม ไซเลมลำเลียงอะไรนะลำเลียงน้ำและแร่ธาตุเลียงขึ้นเท่านั้น แต่โฟลเอมทิศทางเนี่ยจะสามารถมันเจ๋งกว่าเว้ย มันสามารถลำเลียงขึ้น และลง คือใบก็มีอยู่ข้างล่างไงก็มีใบข้างบนต้น ใบข้างบนต้นก็ลำเลียงลงมาหาใบข้างล่าง ใบข้างล่างก็ลำเลียงขึ้นไปข้างบนนั้นลำเลียงได้ทั้งขึ้นขึ้นลงลง นะครับ อันนี้ก็คือการลำเลียงสารในพืชครับ